สวัสดีครับ ผมน้าโค้กไอ้บรรลัยนะครับผม วันนี้สำหรับเถ้าแก่เจ้าของกิจการ อยากได้บ่อทรายสักลูกหนึ่ง ผมแนะนำนะครับผม ศรีประจันต์ สุพรรณบุรีครับ เถ้าแก่เขาอยากขายครับ บ่อนี้นะครับ พื้นที่ประมาณ 100 ไร่ ประมาณ 100 ไร่นะครับ พื้นที่ที่ยังไม่ได้เปิดยังเป็นดินอยู่ประมาณ 70 ไร่ พื้นที่ในบ่อที่ดูดแล้วประมาณ 30 ไร่ พร้อมให้ทั้งหมดนะครับ ผมบอกเลยกำเงินมาอย่างเดียว ขายได้เลย เพราะว่าลูกค้ามีอยู่แล้ว ให้ทั้งเรือให้ทั้งแมคโคร แมคโครนี่เป็นโคมัตสุรุ่น 8 สองตัวนะครับ พร้อมเรือดูด พร้อมกระพ้อทุกอย่างครับ ไฟฟ้าสามเฟสนี่ก็เดินมาเป็นล้านแล้ว ตาชั่ง มีโรงซ่อมรถ ทรายขึ้นดีมากครับ คุณไม่มั่นใจพวกผม คุณไปโบดูได้เลย นี่ผลโบมีแต่ว่าคุณไปโบดูได้เลย คุณไปโบดูได้เลยครับ เราจะบอกว่าบ่อนี้โคตรเฟี้ยว พื้นที่ดินแม่งยังขายเป็นดินได้นะครับ ขายดินรถหกล้อแถวศรีประจันเยอะอยู่แล้วครับ ใครสนใจติดต่อผมมาได้เลยนะครับ โคตรเด็ด